เมื่อมองไฟสีเขียวแดงแค่เสี้ยวนาทีในเวลาเพียงเท่านั้น เหมือนมีแสงแสงที่เรืองส่องจากไฟที่ตรงนั้น 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงคิมมินนี่นะครับหรือว่ามินนี่จากวง G-IDLE นั่นเอง ในตอนนี้นะครับมินนี่นั้นเนี่ยกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยจากชาว netizen เกาหลีรวมไปถึงแฟนๆนะครับที่ติดตาม G-IDLE มา ไม่ว่าจะเป็น Neverland ไทยหรือว่า Neverland Inter เนี่ยในตอนนี้นั้นก็ต่างสนใจ และก็อยากรับรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับมินนี่กันเยอะมากๆเลยนะครับและในล่าสุดนี้เองกับการโปรโมทเพลง Tomboy ของ G-IDLE นะครับก็ได้มีการเข้าร่วมรายการวิทยุนั่นก็คือรายการ Kiss The Radio นะครับและในรายการนี้เองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันมากมายเลย ระหว่างพิธีกรที่จัดรายการวิทยุแล้วก็สมาชิกแต่ละคนใน G-IDLE นะครับรวมไปถึงได้มีการโปรโมทเพลง Tomboy เนี่ยในรายการวิทยุนี้ด้วย แต่ว่าอีกหนึ่งโมเมนต์หรือว่าอีกหนึ่งช่วงที่น่าสนใจและหลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันมากๆเลยสำหรับมินนี่นะครับนั่นก็คือช่วงที่พิธีกรนั้นขอให้มินนี่ได้มีการโชว์ร้องเพลง Traffic Light หรือว่าไฟจราจรนี้แบบสดๆในรายการวิทยุเลยนะครับซึ่งในก่อนหน้านั้นเนี่ยมินนี่เขาก็ได้มีการโชว์ skill การแปลเพลงนะครับโดยการแปลเพลง Traffic Light ของรีมูจินเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วก็ได้ร่วมร้องกับรีมูจินให้รีมูจินเนี่ยเล่นกีตาร์ให้แล้วก็มินนี่นั้นก็ร้องเพลงนี้แบบสดๆในรายการเลย และเพลงนี้เนี่ยก็เป็นไวรัลมากๆเลยนะครับใน TikTok ใน Instagram Reels เนี่ยก็มีคนนำเพลงนี้ของมินนี่เนี่ยมาใช้ประกอบคลิปวิดีโอต่างๆ มากมายเลยทีเดียว ในช่วงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเลื่อนฟีดใน TikTok ใน ไอ จี ก็ตามเนี่ยก็จะเจอเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลง background อยู่เกือบจะทุกคลิปวิดีโอ แล้วก็เป็นเพลงที่หลายๆคนนั้นเนี่ยนำมาใช้ประกอบวิดีโอกันมากมายเลยนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยมินนี่เขาก็ร้องแล้วก็แปลเองเนี่ยไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้ Traffic Light เวอร์ชันภาษาไทยแบบสั้นๆของมินนี่นั้นเนี่ยเป็นเพลงที่น่ารักมากๆอีกเพลงหนึ่งเลย และหลังจากที่มินนี่นะครับก็ได้มีการร้องในรายการออกไปโมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ยก็เกิดขึ้นมากมายเลย หลังจากที่มินนี่นั้นนะครับร้องจบแล้วเนี่ยสมาชิกแต่ละคนนั้นเนี่ยก็ส่งเสียงปรบมือแล้วก็ฮือฮากันมากๆให้กับเพลง Traffic Light หรือว่าไฟจราจรของมินนี่โดยเฉพาะเจ้าหนูนะครับอย่างอูกี้แล้วก็ชูวาดูเหมือนว่าน้องสองคนเนี่ยเขาจะดีใจแล้วก็ปลื้มมากๆนะครับที่มินนี่นั้นโชว์ร้องเพลงนี้ในเวอร์ชันภาษาไทยชูวาเนี่ยหลังจากที่มินนี่ร้องจบปุ๊บน้องก็ได้มีการตะโกนใส่ไมค์เลยนะครับว่าชูวาสำหรับอูกีเองก็เฮให้กับมินนี่มากๆนะครับเรียกได้ว่ามักเน่ไลน์ของวงอย่างสองคนนี้เนี่ยสนับสนุนเพลงนี้ของมินนี่แล้วก็สนับสนุนการร้องเพลงของมินนี่อย่างเต็มที่เลยรวมไปถึงโซยอนแล้วก็มิยอนนะครับก็ support มินนี่กันอย่างเต็มที่มากๆเช่นกัน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักมากๆเลยนะครับในรายการ Kiss the Radio ที่ให้เราเนี่ยได้ฟังเพลง Traffic Light เวอร์ชันภาษาไทยของมินนี่แบบสดๆ แบบไม่ได้มีการแต่งเสียงไม่ได้มีการใส่ auto-tune อะไรเลย มินนี่เนี่ยก็ตั้งใจร้องให้มากๆ และสมาชิกทั้ง สี่ คนเนี่ยก็คอยสนับสนุน support การร้องเพลง Traffic Light ของมินนี่ผ่านรายการ Kiss the Radio เนี่ยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับที่มินนี่เนี่ยโชว์ร้องเพลง Traffic Light เป็นเวอร์ชันภาษาไทย ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับซึ่งเป็นเพลงโปรโมทแล้วก็เป็นเพลง title ในอัลบั้มใหม่ล่าสุด I Never Die นะครับกับเพลง Tomboy ทางรายการเนี่ยก็ได้มีการขอให้มินนี่นะครับร้องเพลง Tomboy เป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยมินนี่เขาเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธเลยนะครับโชว์ความเป็นไทยของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่เลยมินนี่เนี่ยเขาก็บอกว่าขอร้องเพลงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งท่อนสั้นๆให้ละกันนะครับให้ทุกคนนั้นเนี่ยได้ฟังหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยที่จะได้ฟัง Tomboy เวอร์ชันภาษาไทยมินนี่เนี่ยก็ได้มีการร้องไปสั้นๆนะครับว่าใช่ฉันเป็น Tomboy เพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยจากทุกคนที่อยู่ในห้องส่งตอนนั้นนะครับทั้งเฮฮาทั้งฮือฮาให้กับท่อนนี้ของมินนี่ในเพลง Tomboy มากๆเลยโดยเฉพาะหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มินนี่เนี่ยร้องเพลงนี้จบทันทีอูกีเธอก็ได้โชว์ skill การฝึกฝนภาษาไทยของเธอที่อยู่ร่วมกับมินนี่มานานเนี่ยขึ้นมาทันทีเลยนะครับโดยอูกีก็ได้ร้องท่อนเดียวกันกับที่มินนี่ร้องแต่อูกีนั้นเนี่ยก็จะออกเสียงแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะครับว่าใช่ฉันเป็น tomboy และสมาชิกทุกคนในห้องส่งนะครับก็ขำแล้วก็หัวเราะความน่าเอ็นดูของอูกีที่เธอนั้นเนี่ยพยายามจะร้องภาษาไทยให้เหมือนกับมินนี่นะครับเรียกได้ว่านี่ก็เป็นช่วงเวลาที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็น moment นะครับที่น่ารักมากๆเลยสำหรับสาวๆจาก G-IDLE ที่ได้ไปโปรโมทเพลง title กับอัลบั้มใหม่นะครับในรายการ Kiss the Radio ของ บี ทู บี นะครับรายการนี้เนี่ยก็เป็นที่พูดถึงกันมากๆเลยหลังจากที่มินนี่นั้นโชว์ร้องเพลง Traffic Light เวอร์ชันภาษาไทย Tomboy เวอร์ชันภาษาไทยแบบสั้นๆอีกด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็น่าจะทำให้เหล่า Neverland ไทยหลายๆคนเนี่ยดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้ยินเสียงมินนี่ร้องเพลงภาษาไทยอีกครั้งหลังจากที่ในก่อนหน้านั้นเนี่ยเพลง Traffic Light ก็เป็นไวรัลในประเทศไทยไปมากๆเลยยังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นเหล่า Neverland เนี่ยก็อย่าลืมมาติดตามรายการต่อๆไปของ G-IDLE ที่จะไปขึ้นโปรโมท comeback ครั้งใหม่ของพวกเธอทั้ง ห้า คนกันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับเข้าไปปั่นวิวให้กับเพลง Tomboy ใน YouTube ด้วย ในตอนนี้เนี่ยมียอดวิว สี่สิบ กว่าล้านวิวแล้วนะครับ ยังไงก็ไปปั่นวิวให้กับ G-IDLE กัน รวมไปถึงในรายการเพลงนะครับก็มารอลุ้นกันว่า G-IDLE นั้นจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลมาได้ไหม และหลังจากนี้ไปก็มารอลุ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือชาร์ตดิจิตอลของเพลง Tomboy แต่ตอนนี้เนี่ยใกล้กับการ Perfect All Q มากๆแล้ว ยังไงก็มารอติดตามกันนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ G-IDLE อีกเราจะรีบนำมาทำคลิปมาเล่าให้กับทุกคนฟังอย่างแน่นอนเลยสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เอามากอ k-pop ของเราไว้ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ใช่ฉันเป็น Tomboy